ขอความสงบ ร่มเย็นจงมีแด่ทุกท่าน วันนี้จะพูด ในหัวข้อว่า น้ำนิ่ง ตลิ่งไหลคืออะไร โดยทั่วไปเราจะเห็นว่า น้ำจะต้องไหล ส่วนตลิ่ง ก็ต้องมีความนิ่ง แต่ข้อความดังกล่าว ตรงกันข้าม น้ำนิ่ง ตลิ่งไหล หมายความว่าอย่างไร คำว่าน้ำนิ่งในภาษา ธรรมะ ก็หมายถึง พระนิพพาน นิ่ง แสดงถึงความไม่ปรุงแต่ง พระนิพพานนั้นปราศจาก ความปรุงแต่ง ด้วยประการทั้งปวง เรียกว่าอสังขตธรรม ซึ่งแปลว่าไม่ปรุงแต่ง ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นอมตะนิรันดร พระนิพพานนั้นเป็น สิ่งสูงสุด ในทางพุทธศาสนา มีบาลีว่า นิพพานังปรมังวทันติพุทธา พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระนิพพาน เป็นบรมธรรม ก็คือธรรมะอันยิ่ง หรือว่าธรรมะอันสูงสุด มีคนเป็นอันมาก เข้าใจผิดว่า นิพพาน คือการตายของพระพุทธเจ้า นิพพานไม่ใช่แปลว่าตาย ถ้าการตายของพระพุทธเจ้าที่เป็นองค์พระศาสดา ใช้คำว่าดับขันธปรินิพพาน หรือสั้นๆว่าปรินิพพาน แต่ถ้านิพพาน หมายถึงจิตใจ ที่ปราศจากความปรุงแต่ง จิตใจที่ ไม่มีความทุกข์ด้วยประการทั้งปวง นี่คือ สิ่งสูงสุดหรือหัวใจของพุทธศาสนา ซึ่งเปรียบกับน้ำที่นิ่ง คำว่าตลิ่งไหล ก็หมายถึงความคิดปรุงแต่ง ไหลก็คือความปรุงแต่งนั่นเอง เรียกว่าสังขตธรรม สิ่งที่ปรุงแต่ง หรือรวม สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ได้ วัตถุต่างๆ ไหลเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เกิดขึ้นในเบื้องต้น แปรปรวนในท่ามกลาง แล้วก็แตกสลายดับไปเป็นที่สุด ทุกสรรพสิ่ง ที่เป็นสังขตธรรม ไหล แปรสภาพอยู่ตลอดเวลา ชีวิตร่างกาย ไหล เกิดแก่เจ็บตาย แต่ที่สำคัญก็คือความคิดปรุงแต่ง เกิดขึ้นแปรปรวนแล้วก็ดับไป นาคน ส่วนมากไปติดอยู่ที่ความคิดปรุงแต่ง ซึ่งเปรียบเหมือนกับ ตลิ่ง เพิ่งอยู่บนตลิ่ง นั่งอยู่บนตลิ่งติดอยู่กับตลิ่ง ก็คือความคิดปรุงแต่ง แต่ที่จริงเป็นเพียงมายาพึ่งไม่ได้ยึดไม่ได้ เกิดขึ้นแปรปรวนแล้วก็ดับไป น้ำ หมายถึงพระนิพพาน นั่นแหละคือเป็น ที่พึ่งได้จริง ภาวะแห่งความอิสรภาพเสรีภาพ ในทางจิตใจถึงที่สุด น้ำนิ่งตลิ่งไหล น้ำนิ่งก็คือพระนิพพาน ตลิ่งไหลก็คือความคิดปรุงแต่ง ดังที่ได้กล่าวแล้วนั่นเอง การพูดธรรมะก็คงใช้เวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดก็ขอความ สงบ ร่มเย็น จงมีแด่ทุกท่านตลอด กาลนานเทอญ